สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ อี พี นี้นะครับก็จะมา เป็นการประกอบพานบายศรีปากชามนะครับ จะมีบายศรีปากชามทั้งแบบใส่ พาน และแบบใส่ถ้วยโฟมนะครับ บายศรีปากชามนะครับ ต้องกำหนดให้แม่บายศรีหลักนะครับ อยู่ ประกอบกันอยู่สามมุมนะครับ ตัวหลักต้องอยู่สามมุมกันก่อนนะครับ คราวนี้เราจะใส่แม่ แม่เก้าเป็น ตัวหลักก่อนนะครับ แล้วก็ตัวแซมจะเป็นแม่ห้าครับ นี่ได้ตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวต่อไปก็คือ ตัวที่สาม ใส่มุมที่สามนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ใส่ตัวแซม เป็นแม่ห้านะครับ ใส่ ระหว่าง แม่เก้าให้ครบทั้งสามมุมนะครับ พอ บายศรีที่เรา เสียบกับพานเสร็จแล้วก็มาใส่ดอกดาวเรืองนะครับ ประดับดอกดาวเรือง อันต่อไปนะครับ จะเป็นการประกอบบายศรีปากชามโดยใช้ โดยใส่ถ้วยโฟมนะครับ ก็คือม้วนกลวยเสร็จก็คือเอาไอตัว กลวยนะครับ แล้วก็ เอา ใช้ปืนกาวยิงขอบแล้วก็มา ประกบ ไว้กับถ้วยโฟมเลยครับ กลวยที่เราม้วนนะครับ ทิ้งไว้ให้มันแห้งหมาดๆก็เอาปืนกาว นะครับ ยิงเลย พอยิงเสร็จก็รีบเอาไปประกบกับใส่ถ้วยกับถ้วยโฟมเลยนะครับ
กระดาษ ถ้วยกระดาษไม่ใช่ถ้วยโฟม
อ๋อจะใช้เป็นถ้วยโฟมหรือถ้วยกระดาษก็ได้นะครับ นี้ทางร้านใช้เป็นถ้วยกระดาษ พอกลวยที่เราทำไว้เสร็จแล้วนะครับ ให้ กาวแห้ง กาวติดกับ ถ้วยกระดาษกับ กลวยให้แห้งสนิทเสร็จปุ๊บก็ เตรียมบายศรี แม่เก้ามานะครับ ก็คือวางบายศรีแม่เก้าใส่ถ้วยโฟมเลยทั้งสามมุม อันนี้ก็คือจะวางเรียงกันได้เลยนะครับ พอวางให้ได้สามมุมห่างเท่ากันแล้วก็เอา ตะปูเข็มปักยึดไว้นะครับ ปักยึดไว้จนตรงยอดเพื่อไม่ให้ตัวบายศรีเรา หลุดได้นะครับ ต่อไปนะครับก็ใส่เป็นแม่ห้า แซมไว้ระหว่างแม่เก้านะครับ แล้วก็ปักตะปูเข็มยึดไว้เหมือนเดิมครับ อันต่อไปก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ วางเรียงให้ ได้สัดส่วน สามมุมเสมอกันนะไอ ระยะห่างเท่ากันนะครับ วางเสร็จก็เอาตะปูเข็มยึดไว้กันไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ เมื่อประกอบบายศรีปากชามเสร็จนะครับ ปักตัวบายศรีเสร็จก็ให้ จะเป็นขั้นตอนการ ปักดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองก็คือแล้วแต่ เราชอบดอกเล็กดอกน้อยก็ใส่ได้เลยนะครับ ประกอบบายศรีเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนอีกอันนึงก็คือขั้นตอนการ ฉีดน้ำมันมะกอกนะครับ โดยเอาน้ำมันมะกอก ผสมกับน้ำใส่กระบอกฉีดน้ำแล้วก็ ฉีด ใส่บายศรีปากชามที่เราประกอบเสร็จเลยครับ เพื่อความเงางามและ มันมีมันทำให้มีกลิ่นหอมด้วยครับ แล้วทำให้บายศรีเราไม่เหี่ยวง่ายด้วยครับ เวลาวางไว้นานๆก็สามารถอยู่ได้เป็นวันครับ แล้วก็บนยอดบายศรีปากชามนะครับ เราจะใส่ มาลัยซีกดอกรักนะครับ ร้อยเป็นข้อเล็กๆ แล้วก็ ยอดสุดก็จะเป็นดอกบัวนะครับ เป็นการเสร็จการทำบายศรีปากชามใน หนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็จะประดับแบบนี้นะครับ ไปทั้งสองคู่สามคู่นะครับ ฐานที่เราทำเสร็จ นี่นะครับ ปากชาม หนึ่ง อันนี้จะเป็นใส่ถ้วยกระดาษนะครับ จะมีบายสี ดาวเรือง กลวยบายสีบนยอดก็จะมี มาลัยซีกดอกรักนะครับ แต่ละ ถ้วยก็จะประดับ มาลัยกับยอด ดอกบัวนะครับ
ฉีกก่อน
บายศรีปากชามที่ใส่ พานนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เราจะใส่มาลัยซีกดอกรักบนยอดนะครับ แล้วก็ประดับด้วย ยอดสุดจะประดับด้วยดอกบัวนะครับ เสียบดอกบัวคือรองด้วยบานมือโรยก็คือใช้ไม้ยาว หน่อยนะครับโอ้ ใช้บานมือโรยดอกดาวเรืองครับ ใช้ไม้ยาวหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ ยอดดอกบัว มีความ ตรงแล้วก็ สูงยอดเสมอพอดีกับกรวยที่เรา ทำมานะครับ ถ้าใช้ไม้สั้นเกินจะทำให้ตัวดอกบัวเอียงได้นะครับ เขาเรียกว่าจุดศูนย์ถ่วงมันไม่ balance มันไม่มีตัวหน่วงนะครับ นี่คือเป็นบายศรีปากชามนะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งแบบใส่ถ้วยโฟมและแบบ ประกอบใส่พานนะครับ แล้วทีนี้ อี พี หน้านะคะ จะทำอะไรให้ดูก็ฝาก เพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อไปคลิปดีๆในการทำงานของร้านทิชานันท์บายศรีด้วยนะคะ อีกช่องทางการติดต่ออีก อย่างหนึ่งคือ Facebook นะครับ Facebook ร้านทิชานันท์บายศรีและ Facebook ของผมนะครับ เป้วุฒินันท์เทียมเมฆศิวากรนะครับ กับ เฟซของทิชากรเทียมเมฆศิวากรนะครับ วันนี้ก็ลา เพื่อนๆไปด้วย บายศรีปากชามสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ